สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เหมือนเราแบบไม่ได้เจอหน้ากันนานเลยนะคะ
ครับช่วงนี้ผมก็ออกนอกสถานที่บ่อยนะครับเพิ่งกลับมาเช่นเดียวกัน
อ่า ค่ะ
ก็วันนี้ขอเทปตัวเองหน่อยนะครับเพราะว่าผมผมไปข้างนอกมาค่อนข้างหลายที่นะครับ
โอเค ค่ะ อ๋อนะคะแล้ววันนี้ก็อยู่กับเก๋โตโต้คาค่ะ
ครับผมจ่อยโตโต้คาร์ครับ
เห็นกูรูของเราแบบนี้แน่นอนว่าอยู่กับช่วงแนะนำรถเข้าใหม่จากทางศูนย์รถยนต์มือสองต่อออโต้คาค่ะ
โตออโต้คาร์ครับ
วันนี้คือบอกเลยว่าหล่อเท่มากๆรถอะค่ะโหแบบดูดีมากเลยนะคะดูดุดันดูหล่อดูเท่นะคะ
ไม่น่าชมกันต่อหน้าเลยครับ ครับ
กับตัว TOYOTA FORTUNER LEGENDER ตัวนี้เป็นตัว
ครับ
สองจุดสี่ โฟร์ wheel drive ด้วยรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถปีที่แล้ว
ใช่ครับ ใช้รถปีที่แล้วครับ
โห สวยมาก
ครับผมตัวนี้ก็ได้มาสดๆร้อนๆนะครับช่วงนี้ก็เป็นรถที่หายากอีกรุ่นหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็ว่าออเดอร์รอนานนะครับแต่ที่โตโต้คาร์ของเรามาเพียบพร้อม
ค่ะ ใช่ ใช่แล้ว ใช่แล้ว
พร้อมใช้งานนะครับ
โอ้โห
แล้วก็ใครได้ดูคลิปนี้ก็สามารถโทรมากิ้งก้างจับจองก่อนได้เลย
ใช่แล้วนะคะ
นะครับ
บอกเลยคันนี้สวยเป็นตัวที่เขาเรียกว่ามีการปรับโฉมให้มีความหรูหรามากยิ่งขึ้น แต่ยังได้ความสปอร์ตแล้วก็ยังได้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ
ใช่ครับ
ครบครันนะคะเอาเรามาดูชมด้านหน้ากันเลยนะคะ
ครับ
สวยเนี่ยนี่คือสัญลักษณ์มาจากโรงงานของเขาเลยถูกต้องไหมคะ
ตัวนี้ติดเพิ่มครับตัวนี้ติดติดเพิ่มครับ
อ๋อติดเพิ่มแต่ก็ดูเท่นะ
ครับ
นะคะเขาก็จะมาพร้อมกับตัวช่องลมต่างๆนะเป็นช่องระบายอากาศไฟด้านหน้าเป็นตัวโปรเจคเตอร์ด้วยมาพร้อมกับตัว แอล อี ดี อันนี้คือไฟตัดหมอกน่ารักมากนะคะแล้วก็มีในส่วนของไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ตัวนี้จะได้กล้องรอบคันด้วย หรือว่า สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หน้า สอง จุดด้วยกัน
ครับผมตัวนี้ก็เป็นตัว Fortuner นะฮะ สองจุดสี่ Legender ขับ สี่ นะตัวนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ
ค่ะ
ก็มาเจอผมทุกครั้งผมก็จะพามาดูรถเข้าใหม่ของเรานะครับว่ารถเข้าใหม่ของเราจะเป็นเกรดอะไร รถสวยขนาดไหนนะครับแล้วก็พร้อมใช้ขนาดไหนด้วยนะครับแล้วก็ราคาถูกแน่นอนนะครับ
ใช่แล้ว
เริ่มกันเลยนะครับว่าตัวนี้จะมาดู
ครับผม
body กันเลยนะครับว่า body ตัวนี้จะสวยขนาดไหนนะครับตัวนี้เป็นสีดำค่อนข้างจะดูยากนะครับเพราะว่าสีดำเนี่ยต้องดูให้แบบชัดเจนนะครับเพราะว่ามันจะแตกต่างกับพวกสีสว่างเนาะสีดำอาจจะดูแบบ
ค่ะ อืม
มากขึ้นดูแบบละเอียดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ตั้งใจดูกันมากกว่าสีอื่นนะครับ
ตั้งใจดู
นี่ตั้งใจดูตั้งใจฟังนะครับ
ตั้งใจ
ตัวนี้ก็ เริ่มจากฝากระโปรงหน้าก่อนนะครับฝากระโปรงหน้านี้ก็ตะเข็บเดิมนะครับแล้วก็เม็ดเม็ดอาร์คต่างๆรูต่างๆยังอยู่กลมนะครับแล้วก็สติกเกอร์ต่างๆจากศูนย์ยังเดิมๆจนว่าตัวนี้ยังไม่แกะออกไปยังไม่หมดเลย
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นตัว รองฝากระโปรงนะ
ค่ะ
แผ่นกันความร้อนก็ยังใหม่นะครับส่วนตัวนี้ก็เพิ่งเข้ามายังไม่ได้ทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นเลยนะตัวนี้นะก็วิธีดูฝากระโปรงเสร็จแล้วก็ต้องดูน็อตต่างๆนะฮะ
ใหม่ใหม่จริง ใช่ ค่ะ
น็อตต่างๆด้านล่างนี้ก็ ด้านล่างดูด้านในด้วยนะ ยังไม่แกะยังน็อตไม่ขยับยังเดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ก็ฝากระโปรงหน้าเดิมแล้วการันตีได้ว่าด้านล่างตัว
สวยสวย เดิม
body หลักของเขานี่ก็เดิมแน่นอนนะครับเพราะว่า จุดปะทะจุดแรกก็คือฝากระโปรงหน้าเพราะว่าห่างจากคานเนี่ยประมาณคืบกว่านะครับโอเค
ค่ะ โอ้โห
ฝากระโปรงสวยแล้วมาดู
ค่ะ
body หลักเขานะครับคานหน้าซ้ายขวาแล้วก็ซุ้มล้อต่างๆนะตัวนี้
จ้ะ
แผ่นเพจแผ่นเพจยังเป็นเดิมๆจากโรงงานไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับตัวอักษรตัวเลขยังดูคมชัดนะครับแล้วก็ซุ้มต่างๆยังดูสวยโครงแขนสวยงาม
ค่ะ
เม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบคานหน้ามีสามคานนะครับซ้ายขวาและกลางนะครับตัวนี้ก็จะมี แอล อาร์
อ่า
ให้ดูนะครับส่วนคานกลางตัวนี้จะเป็น สีดำ
ค่ะ
แล้วก็น็อตก็จะเป็นสีดำไม่ใช่ไม่ได้แบบสีดำพ่นสีนะน็อตเป็นสีดำโดย
ใช่ อยู่แล้ว
โดยของเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
คือไม่มีพ่นสีเพิ่มเติมแล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆลูกศรยังอยู่นะครับซ้ายขวานะ
อ่าฮะ ครับผม
ตัวนี้ body หลักของเขาก็ body สวยเกรด A เลยนะครับตัวนี้สวยไม่ถอดนะครับตัวนี้ก็เดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกันนะครับโอเคครับมาดูเครื่องยนต์กันก่อนนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้
สวยสวย
ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ คือ สองพันสี่ร้อย ซีซีนั่นเองนะครับตัวนี้ให้กี่แรงม้านะคุณเก๋
หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าแล้วก็แรงบิดจะอยู่ที่สี่ร้อยนิวตันเมตรนะคะ
ครับผมนะครับวิธีดูวิธีวิธีดูเครื่องยนต์นะหนึ่งนะครับจุด mark ต่างๆจาก คิว ซี mark คือแบบแต้มสีนะ
ที่เป็นสีต่างๆอ่า
จุด mark แล้วก็ห
นึกภาพัไม่ออก
วน็อตต่างๆนะ
ค่ะ
หัวน็อตต่างๆว่ามีรอยถอดไหมนะครับถอดมีรอยถอดถอดฝาไหม
ค่ะ
มีรอยถอดเครื่องยนต์ไหมแล้วก็แท่นเกียร์ต่างๆดูให้เรียบร้อยนะครับทางนี้ผมได้ดูมาเบื้องต้นแล้วนะครับและตัวนี้เครื่องเครื่องยนต์ยังเดิมๆจากโรงงานน้ำมันไม่มีเยิ้มนะครับตัวนี้ รับประกันได้ว่า ไม่มีน้ำมันเยิ้มเกียร์ไม่เคยยก
อุ้ย
เครื่องไม่เคยยกไม่เคยแบบหมุนเล่นอย่างเงี้ยเห็นไหมเห็นนะ ตัวนี้ก็รับประกันโดย
อุ้ย
TOYOTA คาร์นะครับตัวนี้ก็เครื่องเดิมๆจากโรงงานหมุนเข้าล็อกเดิมด้วยนะเดี๋ยวฝาเดี๋ยวฝากระโปรง
ค่ะ โห เขาล็อกเดิมแล้วล็อกเดิมแล้ว นี่เรียบร้อย
ไอ ไม่ไม่ balance กันนะระวังด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวตั้งฝากระโปรงนะ
สวยสวย อ๋อ
นะครับวิธีดูดูแก้มซ้ายขวาเนี่ย
ค่ะ
ผมอยากจะบอกว่าตรงนี้นะฮะทำเบาๆแล้วก็ แค่นี้นะ ก็สามารถดูของน็อตได้เลย
อ๋อ
เดี๋ยวดูดูแค่นี้ก็รู้นะครับว่าน็อตมีรอยถอดไม่น็อตไม่ไม่ถอดนะครับแค่นี้พอ
โอเค
เก็บกลับนะครับโอเคครับตัวนี้ก็ เครื่องยนต์เกียร์ไม่เคยยกไม่เคยถอดนะครับแล้วก็
ค่ะ
body หน้าด้านหน้านะ
ค่ะ
เดิมๆจากโรงงานเกรด เอ นะครับตัวนี้รับประกันโดยโตโยต้าคาร์ครับ
สวยอ่ะ ใช่แล้วนะคะ สวยมากคือต้องบอกว่าแค่ทำความสะอาดอะเอาจริงๆพร้อมใช้งานเลยนะ
ครับผม ครับตัวนี้รถยังใหม่ยังใหม่อยู่
ใช่นะคะปีใหม่ด้วยอะไรด้วยนะคะอ่ะมาต่อกันกับตัวล้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือมากับตัวรถเลย
ใช่ครับมากับตัวรถเลยเพราะว่ายี่ห้อนี้เขาสนับสนุนของโตโยต้าอยู่แล้วนะครับตัวนี้ยางสภาพยังใหม่ยังเอี่ยมขับได้ยาวๆเป็นหมื่นกิโลแน่นอนนะครับ
อ๋อ ค่ะ อันนี้เป็นลายพิเศษของเขาเลยใช่ไหม
ใช่ครับเป็นลายของพิเศษของเขาออกมาจากโรงงานก็ลายนี้เลยเป็นเป็นลายของ
ค่ะ โอ้ย
Legender เลยนะครับ
สวยนะ อ่ะ กระจกมองข้างค่ะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวรูปแบบ แอล อี ดี และอย่างที่บอกกล้องรอบคันนะคะตรงกระจกมองข้างก็มี
ครับตัวนี้ก็จะมีกล้องด้วย
ใช่แล้ว ที่จับประตูนะคะ เป็นตัวโครเมียม แล้วก็เป็นตัว smart keyless ด้วย อันนี้น่าจะติดตั้งเพิ่ม
ใช่ครับ
แต่ถือได้ว่าเป็นคนรักรถนะเพราะดูดูเขาชอบแบบในเรื่องของการตกแต่งต่างๆ
กันรอย ครับ
save ตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยอะอ่ะ มาดูกับด้านซ้ายกันบ้าง
มาดู body นะฮะ body ด้านด้านหน้าซ้ายก่อนแล้วกัน
ค่ะ
ด้านหน้าซ้ายประตูประตูดูยังไงนะครับก็เหมือนกันครับดูตะเข็บเม็ดอาร์คบนและล่างนะ ประตูหน้าจะมีนะประตูหลังจะไม่มีนะ นี่ สังเกตนะฮะแต่ประตูหลังจะมีเม็ดอาร์คอีกตำแหน่งหนึ่งอยู่คนละที่นะครับนี่เดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกันซับใน ซับในนี่สำคัญนะฮะซับในเนี่ยซับในนี่บ่งบอกเอ่อถึงนี่ตัวลูกค้าติดอะไรมาเพิ่มเนี่ย
อันนี้คือมีอยู่แล้วไม่แปลกใช่ไหมคะ
ตัวนี้เพิ่ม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 ตัวนี้เพิ่มครับน่าจะมีการติดกล้องแบบกล้องเขาเรียกว่ากล้องอัดวิดีโออะเวลาขับขับรถอะ
<laughs> ตกใจเห็นมันหล่นลงมา <laughs> อ๋อ กล้องหน้ารถอาจจะเชื่อมต่อไปถึงท้ายรถด้วยอะไรอย่างนี้บันทึกภาพได้
กล้องหน้าหลังใช่ ใช่ใช่หน้าหลัง บันทึกภาพใช่ใช่ใช่ไม่ได้อัดนะบันทึกบันทึกโทษทีโอเคครับ
ค่ะ <laughs> จ้ะ
ตะเข็บเม็ดอาร์ค มาแล้วเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานนะครับตัวนี้ ซับในไม่เคยพ่น เม็ดอาร์ค เดิมๆจากโรงงานนะครับนี่เม็ดอาร์คเขาจะเป็นเม็ดใหญ่แล้วก็ดูค่อนข้างจะ เป็นเป็นแบบ
ถี่หน่อยนะ
ถี่บ้างห่างบ้างนะ
ค่ะ
เป็นช่วงๆไม่ใช่ไม่ใช่หมีแพนด้านะครับเป็นช่วงๆโอเค
ช่วงๆค่ะ อยากได้อะ
เดิมๆจากโรงงาน
จะแง่ของเขาแล้วเนี่ย
อยากได้อีกแล้วครับอยากได้แล้วครับ โอเคครับ
อ่ะด้านหลัง
ด้านหลังเอาประตูนี้ก่อนดีกว่า นะครับประตูนี้ประตูนี้นะครับตะเข็บเดิมนะครับเม็ดอาร์คที่ผมบอกว่าด้านหลังเนี่ยดูตรงไหนดูตรงนี้นะฮะดูตรงตรงกรอนประตูเขานะ เม็ดอาร์คเขานะเดิมๆจากโรงงานนะ แล้วก็เม็ดอาร์คด้านซับในตัวนี้ สวยงามเดิมๆเช่นเดียวกันนะครับ เม็ดอาร์คเขาช่วยแบบเม็ดใหญ่นะฮะเม็ดใหญ่ดูชัดเจนนะครับดู
อ่า
ตามโค้งเขาจะทีหน่อยนะตามโค้งตามอะไรเขาทีหน่อยแต่ว่าช่วงระยะ
ค่ะ
ทางตรงเขาอะ
ทางตรง
ทางตรงเขาจะห่าง
อ๋อเขาโค้งก็จะถี่นิดนึงนะคะ
เข้าโค้งเนี่ยจะติดติดเยอะหน่อย ครับ โอเคครับตัวนี้ก็เดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกัน
ซ้ายสวย
แล้วก็ตัว
เดิม
Fortuner นะฮะเป็นรถพี
ค่ะ
พี วี เนาะก็สังเกตได้ว่ามีคัสซีนะครับให้ดูคัสซีด้วยนะครับคัสซีคันนี้ใหม่ๆกิ๊บๆไม่มีสนิมไม่มีตามดแน่นอน
อ่า
นะครับผมดูมาเบื้องต้นแล้วนะครับ
อ่ะมาดูด้านหลังนะคะ ก็จะมีกับไฟเบรกดวงที่สามกระจกเป็นระบบไร้ฟ้าที่ปัดน้ำฝนค่ะ ไฟท้ายเป็นรูปแบบ แอล อี ดี นะคะ อันนี้คือมากับตัวรถอยู่แล้วเหรอ
ตัวนี้ติดเพิ่มครับ
ติดเพิ่มโอ้ยสวยเนาะ
โครเมียมติดเพิ่มครับ
ชอบอะนะคะ แล้วก็ด้านหลังมีตัวหนังสือเป็นแบบ ทรี ดี สามมิติ ด้านหลังโอ้ยสวยอะ
ใช่ครับตัวนี้เขาติดเพิ่มเติมมาครับตัวนี้ก็จะมีไฟส่องสว่างเป็น
<laughs>
L
อ่าฮะ
เป็น Legender เลย
อ๋อ อันนี้ติดเพิ่มเหรอคะ
นะครับ ใช่ครับเวลาสตาร์ทปุ๊บก็จะมีไฟขึ้นโอเคทุกเออตัวนี้ลูกค้าติดเพิ่มมานะ
เฮ้ย เลิศ ติดเพิ่ม
ติด สองจุดแปด จริงๆจริงๆแล้วเป็น สองจุดสี่ นะ
จริงๆเป็น สองจุดสี่
โอเคโอเคครับเปิด
เลิศนะ เขาก็แบบมีความแบบชอบแต่งรถเนาะ แต่งแบบน่ารักน่ารัก
ครับ โอเค
อ่ะ
มา มาดู ฝาท้ายก่อนฝาท้ายก็ดูดูเหมือนกันครับกับข้างหน้านะกับฝาหน้ามันดูเหมือนกันว่า
ค่ะ
น็อตมีรอยถอดไหม ถ้าไม่มีรอยถอดเนี่ย แบบว่าดูง่ายแล้วรถสวยแน่นอนทำได้ไหมครับ
ได้ค่ะ อุ๊ย ไม่ได้เอ้ยไอ้
สรุปได้ไม่ได้
เอ้ย
โอเค ตะเข็บเดิมนะฮะตะเข็บเดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ฝาท้ายเดิมแล้วทุกอย่างก็ต้องดูง่ายขึ้นแล้วครับรถสวยแน่นอนนะครับแล้วก็ดูร่องน้ำต่างๆนะครับซ้ายขวาเดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกันเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับบนและล่างอยู่ครบนะครับสวยงามตัวนี้ก็จะมี ห้องเก็บสัมภาระคือเขาจะสามารถพับเบาะขึ้นได้ให้เพิ่มเพิ่มบรรจุของได้เพิ่มพื้นที่ได้นะครับตัวนี้ก็จะมีแผ่นรอง
ใช่พื้นที่ ค่ะ
แผ่นรองให้เรียบร้อยนะครับแผ่นแผ่นรองสวยๆเดิมๆนะครับ
เฮ้ย ชอบเนาะ คือได้ได้อะไรที่ดูครบ ดูแบบชุดแต่งครบเยอะเลยอะ
ใช่ครับตัวนี้ก็
จัดเต็มมาก
ถือว่าได้ใครไปนี้ไม่ต้องแต่งเพิ่มแล้วคุ้มๆเลยคุ้มๆเลยคันนี้นะครับ
อืม ใช่คันนี้ได้ไปคุ้มเพราะบอกเลย
ปิดฝาปิดฝายาว
สวยด้วย คือทำออกมาได้ดีนะคะ
ครับ
ด้านหลังคือสวยเดิมๆ อ่ะ มาดูเหลือแค่ด้านขวานะคะ
มา มา โอเคครับ
อ่ะ
มาดูด้านขวา
ด้านขวา
ด้านขวาตัวนี้ก็ ดูก็ดูคัสซีด้วยนะฮะคัสซีว่าตัวนี้เพราะว่าเลขตัวคัสซีเขาจะอยู่ด้านหลังขวานะดูว่ามีรอยบิดเบี้ยวไหมแล้วก็ ดูว่ามันตัวเลขตัวหนังสือชัดเจนหรือเปล่านะครับเพราะว่าตัวนี้จะมีการ โอนกรรมสิทธิ์เขาจะดูตัวนี้เพิ่มเติมด้วยนะ มา ตัวนี้ก็ซับในก่อนแล้วกันซับในเดิมๆนะครับ เดิมๆจากโรงงานก็เม็ดอาร์คสวยๆนะครับเม็ดอาร์คเดิมเม็ดใหญ่ดูชัดเจนนะครับแล้วก็ประตู ตัวตัวตัวนี้ก็เดิมๆเช่นเดียวกันนะครับเม็ดอาร์คยังอยู่ตะเข็บสวยตัวนี้ผมสังเกตเห็นว่าตัวนี้จะมีรอย บุบเหมือนลักยิ้มนะผมตีเป็นลักยิ้มไปแล้วกันไม่
ลักยิ้ม ไปเจาะลักยิ้มมา
ลักยิ้มหนึ่งสองตรงนี้นะ
ค่ะ
หนึ่งสองแต่ตัวนี้ไม่ต้องเป็นห่วงครับทางโตลูกค้าเราเก็บงานให้เรียบร้อยแน่นอน
อ๋อ มีการเก็บงานให้นะคะอ่ะอีกหนึ่งจุด
นะครับ ครับ มาเดี๋ยวเพิ่งปิดเลยครับจะปิดแล้วจะปิดแล้ว
ไม่มันจะดูประตูบ้างเหมือนกัน
มา
แต่ตรงนี้สวย
ประตู บานนี้ก็เหมือนกันครับดูตะเข็บเดิมแล้วก็เม็ดอาร์คยังอยู่ครบสวยงามนะครับซับในแบบไวๆเลยบอกว่ารถรถสวยดูง่ายนะครับ เม็ดอาร์คเดิมข้างหน้าเขาค่อนข้างจะถี่หน่อยนะเดิมๆตัวนี้เม็ดอาร์คใหญ่นะครับสวยงามแอบเห็นข้างในเป็นตัวนี้เป็นลายแบบทรงสปอร์ตดีเหมือนกันนะ
สวยเนาะดูหรูด้วยแล้วก็ดูสปอร์ตด้วยนะคะ ชอบอ่ะคันนี้เป็นไงบ้างคะกูรูดูแล้ว
โอเคครับคันนี้นะครับเอ่อ เอ่อเกรดรถตัวนี้ก่อนดีกว่าเกรดรถสวยเกรด A สวยไม่ถอดนะครับแล้วก็ยางดีแม็กสวย
ค่ะ
คิดได้ว่าตัวคันนี้ก็พร้อมใช้งานละแต่ทางเรายังยังไม่ปล่อยแบบนี้นะจะปล่อยว่าเราขอเก็บงานเพิ่มเติมหน่อยเพราะว่ามีลักยิ้มข้างประตูหลังขวา
ค่ะ มีลักยิ้มแล้วก็ฝุ่นต่าง
แล้วก็ จะมีรอยขนมงขนแมวอย่างเงี้ยเราจะ
ๆอ่า
เคลียร์พวกนี้ออกให้หมดแล้วก็จะดูสวยงามมากขึ้นนะครับ
โอ้โหนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ารถยังอยู่ เดี๋ยวมาดูตอนรีวิวว่าหลังจากเก็บงานแล้วสภาพจะเป็นอย่างไรนะคะอันนี้คือรอบนอกสวยขนาดนี้
ครับผม
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ
เชิญครับ
และนี่คือด้านในตัวรถค่ะ ด้านในสวยมาก ต้องบอกว่าคอนเซปต์ของเขาตัว Legender เนี่ยจะทำเป็นตัว Sport Premium ก็คือได้ความหรูหราด้วย และได้ความสปอร์ตนะคะ
ครับ
ภายในนี่จะเป็นโทนสีดำแบบคุมโทนค่ะ ยันเพดานเลยนะ แต่ว่าสภาพคือดูใหม่มากนะ ไม่มีรอย ไม่มีรอยดงรอยด่าง ไม่มีตำหนินะคะ ตัวบังแดดก็สภาพยังดูใหม่อยู่เลยค่ะ คอนโซลด้านหน้าสภาพใหม่ไม่มีตำหนิไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ แล้วก็ตัวเบาะที่ได้เป็นเบาะทรงสปอร์ตนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วย ก็จะเป็นสีดำตัดกับสีแดง
สีแดงเป็นลูกเล่นของเขา
อ่านะคะ เป็นทรงของเขาโอบรับกับสรีระนะนั่งสะดวกสบายมากเลยค่ะ
ครับ
พวงมาลัยค่ะ ก็จัดเต็มนะ เป็นตัว multifunction พวงมาลัยสภาพสมบูรณ์เลยนะคะ ตัวนี้ปรับ volume ปรับโหมดต่างๆ ได้เชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนได้ มาพร้อมกับตัว Cruise Control แล้วก็ Paddle Shift ค่ะ คันนี้ไมล์อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้น
อือฮึ
เฮ้ย ถือว่าโอเคเลยนะ ไม่ได้ผ่านการใช้งานเยอะนะคะ เพราะต้องบอกว่าปกติ Fortuner ก็จะเป็นรถที่ใช้ในเรื่องของการเดินทางไกลเนาะ
ครับ
ระยะทางก็ต้องแบบเยอะอยู่แล้วนะคะอ่ะทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นเครื่องเล่นมีเดียหน้าจอทัชสกรีนกว้าง เก้า นิ้วค่ะ โอ้โห จัดเต็มกันไปเลยเห็นยันแบบแถวที่สามอ่ะนะคะ ก็เล่นเครื่องเล่นมีดงมีเดียอะไรต่างๆ
ครับ
ได้ เชื่อมต่อกับ ยู เอส บี ได้บลูทูธได้ค่ะ ด้านล่างตัวแอร์นะคะ ตัวแอร์นะคะ ก็จะเป็นระบบดิจิตอลนะคะ เป็นแบบ Dual Zone ด้วยนะโซนด้านหน้า ปรับอุณหภูมิความแรงของลมทิศทางลมได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้อย่างที่บอกเป็นตัวขับ สี่ four wheel drive ก็เลือกปรับโหมดการขับขี่ได้ไม่ว่าจะเป็นขับ
ครับ
สอง ขับ สี่ มีควบคุมนะคะในเรื่องของลงทางลาดชันต่างๆ ช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์ค่ะ และการตกแต่งข้างในเนี่ยเขาคล้ายๆตัว Camry นะ เขาเอาตัว
อือฮึ
wireless charging อ่ะ การชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สายมาไว้ตรงนี้ด้วยนะคะก่อนหน้านี้คือไม่มีนะถูกต้องไหมอันนี้คือใส่เพิ่มขึ้นมาเพิ่มความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ ไม่มีไม่มี
แล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ตรงกลางก็จะตกแต่งเป็นลายไม้แบบหรูหรา เป็นที่วางแก้ว สอง ตำแหน่งเกียร์ออโต้หก สปีด มาพร้อมกับ Eco Mode Power Mode มีในเรื่องของการทรงตัวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นช่องใส่ของทั่วไป แล้วก็ซ้ายมือก็คือพื้นฐานเลย ก็จะเป็นตัว cool box ช่องใส่เอกสาร แล้วก็แอร์แบ็กรอบคัน
ครับผม
เลิศ เลิศมาก
ตัวนี้ไฟไฟหลังคาก็เป็นเป็น แอล อี ดี ได้เลย
ใช่เป็น แอล อี ดี นะคะ
เป็น แอล อี ดี ได้สวยงามเขาออกแบบมาได้ดี
ใช่แล้ว ใช่เลิศมากเลยค่ะ
แล้วก็กระจกกระจกมองมองหลังเขาเป็นตัวตัดแสงเลยนะมีตัดแสงด้วย
อ่า
โอเค มาด้านหลังกันบ้างครับ
หนูก็ยังซนอยากเล่นอยากเล่น
โอ้โหด้านหลังตัวนี้มีเบาะขาดนิดนึงนะด้านหลังตัวนี้นะครับด้านหลังตัวนี้ก็ได้เบาะสภาพใหม่นะครับแต่ผมสังเกตเห็นว่าเบาะคนนั่งเนี่ยเขาจะมีรอยขาดรอยปินิดนึง
ร้อยปี
รอยขาด นะครับ
ร้อยปี
รอยขาดนิดนึงแต่ตัวนี้สามารถแก้ไขได้ไม่ต้องห่วงครับทางโตลูกค้าเขาเราเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ เบาะเขานี่ก็เป็นกับมีกระเป๋าจิงโจ้ให้สองฝั่งเลยแล้วก็ตัว
ค่ะ
เกี่ยวหรือตัวห้อยของนี่ก็อยู่ประมาณสี่กิโลได้น้ำหนักเขานะ
ค่ะ
ห้อยได้เลยสบายๆสวยๆนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีไฟ ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์หรือหนึ่งร้อยวัตต์นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีตัวเสียบอะไรตัวนี้เสียบอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ไหนจ๊ะ ยู เอส บี ค่ะ ชาร์จสมาร์ทโฟนได้เลย
อ่าโอเคนะครับเบาะหลังยังใหม่ยังแน่นนะครับแล้วก็ลงหลังคาตรงนี้ก็จะมี ไฟแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ก็สามารถปรับแอร์หรือ
ค่ะ
speed แอร์หรือว่า ต่างๆได้เลยโดยไม่ต้องให้คนขับ ไม่ต้องรบกวนไม่ต้องรบกวนคนขับได้เลยนะครับสามารถปรับเปิดเปิดปิดได้เลย
ใช่ ปรับแบบแยกส่วนได้เลย
แยกส่วนได้เลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวร้อนครับเพราะว่ามีแอร์ทั้งสามช่องเลยสวยๆเลยนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับ
ค่ะ ครับผม ค่ะ
สวยดีครับข้างหลังก็ประมาณนี้ครับผม
สวยสวยนะ แล้วหนูสังเกตเลยว่าเห็นว่าตรงประตูเนี่ย เห็นปะ
ผมลืมบอกตรงนี้ไปมา
อะไรอ่ะ อ๋อ ที่วางแขนที่วางแก้วนะคะ
ที่เสาแขนเออไม่เป็นไร นี่
หนูเห็นเนี่ยตรงประตูอ่ะ เห็นป่ะเวลาเปิดแล้วมันจะมีไฟติดอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นไฟกระพริบเหมือนแบบประตูเปิดทิ้งไว้อยู่อ่ะ
ครับ
บ้านหลังมีไหมคะ
มี
เอ้ยสวยนะ เป็นเหมือนแบบแจ้งเตือนใช่ไหมคะ
ครับผม
อ่าและนี่ที่บอกว่ากล้องรอบคันหรือว่า สามร้อยหกสิบ องศาคุณก็สามารถเปิดดูได้ในนี้นะ ผ่านหน้าจอได้เลยดูมุมมองรอบคันต่างๆ ว่าแต่นี่ใครอ่ะ อ๋อตากล้องเรา
กล้อง
อ่ะใครสนใจคันนี้บอกเลยว่าสวยมากทุกคนค่ะ คือออปชั่นจัดเต็มหรูหราสปอร์ตพรีเมียมพร้อมลุยด้วยนะคะ
ครับ
คันนี้ใครสนใจรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ที่โตโต้คาร์ของเราเนี่ยขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท
ครับผม
คุ้มนะ
ตัวนี้คุ้มค่าครับตัวนี้ของหายากของหายากช่วงนี้นะ
คุ้มมากใช่ ค่ะ
ครับราคานี้ถูกมากถูกกว่าป้ายแดงก็ เป็นแสน
แสนกว่าเลยนะคะ
นะครับ
ประมาณเกือบแบบแสนสามแสนสี่อ่ะ เอาง่ายๆ ถูกกว่าเยอะมาก เพราะถ้าป้ายแดงจะไม่ผิดประมาณหนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นเก้าพันประมาณนี้
อืมประมาณนี้นะครับ
นะคะ ใช่แล้วค่ะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ตามช่องทางต่างๆของเรา ไม่ว่าจะเป็น Facebook กับเพจสุริยนต์มือสองโตโต้คาร์ผ่านทาง ไลน์ TikTok Instagram หรือว่าเว็บไซต์ได้เลย หรือใครบอกใจร้อน
ครับรีบโทรมาครับ
ใช่เลย
เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ดนะครับแล้วก็ศูนย์
ค่ะ
แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ดนะครับสองเบอร์นี้มีคนรับสาย คุณแน่นอนนะครับ
ใช่แล้ว ก็สามารถกินกลางมาได้นะคะ หรือใครอยากดูรีวิวรุ่นอื่นเพิ่มเติม สามารถที่จะรับชมได้ผ่านทางช่อง YouTube ของเรา
ครับ
กับโตออโต้คาร์ชาแนลค่ะ เข้าไปแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งและฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ และใครที่บอกว่ากำลังมองหากับรถอเนกประสงค์ค่ะ มาพร้อมกับ สิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน และเป็นรถที่เรียกได้ว่าหรูหราเดินทางไปไหนต่อไหนได้สะดวกสบายคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้กูรูของเราสรุป และขายของเลยว่าทำไมต้องซื้อคันนี้ค่ะ
ครับผมตัวนี้ก็ย้ำอีกครั้งนะครับ ตัวนี้เป็น Fortuner สองจุดสี่ Legender โฟร์ Wheel นะครับ ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีดำ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรถที่ หายากรอนานนะครับแต่
ค่ะ
ที่ตัวเราเนี่ยมีให้เลย ไม่ต้องรอถึง หก เดือน แปด เดือนนะ
อ่า
คันนี้ก็ความคุ้มค่าอยู่แล้วครับ ไม่ต้องรอนาน แล้วก็คุ้มค่าอีกอย่างหนึ่งตัวรถนะครับ ตัวบอดี้รถก็สวยเกรด A นะครับ ยางดี แม็กสวย รถเกรด A คือแบบรถสวยไม่ถอดเดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกันมันจะตรงนี้ก็จะมีรอยเก็บงานนิดหน่อยนะเอาง่ายๆเก็บงานนิดหน่อยนะครับ
ค่ะ อ่า
แล้วก็ไมล์ก็
ค่ะ
สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ก็ธรรมดาครับรถใช้งานนะครับ
ใช่แล้ว
แล้วก็ โครงสร้างภายในนะครับหนึ่งนะครับ เบาะยังใหม่ยังแน่นมีรอยขาดอยู่นิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ทางเราก็จะมีการเก็บงานให้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวนี้ถ้าลูกค้าได้คันนี้ไปทางเราเก็บงานให้เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ความคุ้มค่าตัวนี้
ครับผม
ยังใหม่
จ้ะ
ยังสดนะครับไม่โทรมนะครับตัวนี้ก็เดิมๆจากโรงงาน
จ้ะ อ่า
ใครได้คันนี้ไปบอกว่าคุ้มแน่นอนครับสำหรับราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเนาะ
ใช่แล้วนะคะกับตัว TOYOTA FORTUNER LEGENDER สองจุดสี่ โฟร์ Wheel Drive รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ
ครับต้องซื้อครับ
ใคร ใช่แล้วกูรูของเรา confirm แบบนี้ต้องซื้อนะคะราคาหายไปเยอะมากได้สภาพรถใหม่ขนาดนี้ออปชั่นจัดเต็มแบบนี้ไม่ซื้อไม่ได้ค่ะแล้ววันนี้ต้องขอบคุณกูรูของเราพี่จอยค่ะ
ครับผม
นะคะคลิปนี้หมดหน้าที่ของเราสองคนแล้วค่ะเจอกันได้ใหม่คลิปหน้านะคะจะเป็นรุ่นไหนเข้ามาใหม่ต้องรอติดตามชมเลยคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โทรมานะครับ